ในซีรีส์อุลตร้าแมนเห็นได้ว่าพออุลตร้าแมนโดนสัตว์ประหลาดทำร้ายจนตายเห็นได้ว่ามันไม่ค่อยได้ตายจริงๆหรอกครับอย่างเคสเจ้าพ่ออุลตร้าก็ไปรักษาที่ดินแดนแห่งแสงทาโร่ที่โดนเบอร์ดอนจิกจนตายก็หายดีแล้วกลับมาสู้ต่อและก็เป็นแบบนี้อีกหลายตัวเลยครับซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือยังมีอุลตร้าแมนบางตัวนั้นที่ยังไม่ได้รับการชุบชีวิตหรือว่าตอนนี้เขาตายอยู่นั่นเองครับแล้ววันนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าไอ้กลุ่มนี้มันมีใครกันบ้างครับ
มนุษย์ยักษ์แห่งความแข็งแกร่ง ดาแรมผู้มีความภาคภูมิใจในพละกำลังของตัวเองและจู่โจมด้วยท่วงท่าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังร่างกายของมันจะมีเกราะเหล็กกล้าคอยคุ้มกันอยู่จึงสามารถโจมตีศัตรูโดยไม่หวั่นเกรงต่อการโจมตีอันรุนแรงของอีกฝ่ายท่าไม้ตายทีเด็ดของมันก็คือไฟเออร์แมกนัมแต่ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของดาแรมนั้นเขาได้ปะทะกับอุลตร้าแมนทีก้าร่างทอร์เนโดที่ใช้ท่าลูกไฟบรรลัยกันจนทำให้ดาแรมนั้นแหลกเป็นผุยผงครับ
มนุษย์ยักษ์แห่งความว่องไวฮูด้ามนุษย์ยักษ์แห่งความมืดผู้มีนิสัยโหดเหี้ยมและมักจะชอบพูดว่าข้าอยากจะทำให้มันต้องหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวมันได้อาศัยความคล่องตัวและความเร็วในการบินกลางอากาศถึงเจ็ดมัคจากนั้นมันจะสวมอาวุธที่แขนขวาและใช้ลมกันโชกอันรุนแรงและท่าฮิวกัสโดยฮูด้านั้นโดนอุลตร้าแมนทิก้าบาสที่ใช้กระสุนแสงกำจัดฮูด้าลงไปได้
ราชินีแห่งความเงี่ยนคาเมล่าผู้นำของมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดซึ่งเคยเป็นคนรักของทีก้าดาร์กในยุคโบราณเธอต้องการให้มนุษยชาติสูญสิ้นเหมือนในอดีตเธอจึงพยายามชักชวนไดโกะให้เข้ามาร่วมขบวนการแต่ก็ถูกปฏิเสธไปดังนั้นเธอจึงเปิดฉากต่อสู้กับอุลตร้าแมนทีก้าด้วยแรงแค้นแรงริษยาแทบบ้าคลั่งคาเมล่านั้นได้เสียท่าให้กับอุลตร้าแมนทีก้าในร่างกิตเตอร์ทีก้าที่มีพละกำลังอันมหาศาลได้พุ่งเข้าไปในร่างของเธอทำให้คาเมล่านั้นระเบิดออกมาแล้วได้ล่ำลากับไดโกะก่อนสิ้นใจไปอื้อหือลากอด
<laughs> 你果然把自己看成一个特殊人物了。
มนุษย์ยักษ์แห่งความปากดีอีวิลทีก้ามนุษย์ยักษ์แห่งแสงที่แปรพักไปอยู่กับฝ่ายอธรรมมันมีความสามารถในการต่อสู้เทียบเท่ากับอุลตร้าแมนทีก้าท่าไม้ตายของมันจะมีอยู่สองท่าคืออีวิลบีมที่ยิงออกมาจากแขนขวาและอีวิลช็อตซึ่งเป็นท่ายิงลำแสงสลับข้างกับลำแสงเซเปเลียนของทีก้าแต่สุดท้ายนั้นมันก็ต้องเสียท่าให้กับอุลตร้าแมนทีก้าที่ใช้ฝ่ามือพิฆาตจ้วเข้าไปอ้าฮ่าและซ้ำด้วยลำแสงเซเปเลียนทำให้อีวิลทีก้าสลายหายไปเลยครับวู้ลาก่อนลาก่อน
อุลตร้าแมนจำลองสุดง่อยเทเลนอยหุ่นยนต์ซึ่งถูกเรียกว่าเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของมวลมนุษยชาติที่เสนาธิการกอนโดได้ซุ่มดำเนินแผนการโปรเจกต์ F ซึ่งน่าจะถูกยุบโครงการไปแล้วเมื่อ แปด ปีก่อน แต่ก็ถูกสานต่ออย่างลับๆจนทำให้เขาสามารถสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาได้เป็นผลสำเร็จหลังจากที่ได้รับพลังงานแสงของอาสึกะมาแล้วมันก็ได้เริ่มเปิดฉากการต่อสู้ขับไล่สเฟียร์ได้อยู่พักหนึ่งแต่หลังจากนั้นพลังของมันก็หมดอย่างรวดเร็วจนทำให้ถูกสเฟียร์เข้าเกาะกลุ่มกินร่างกายและกลายเป็นเซลูกานอยจนสุดท้ายก็โดนลำแสงโซเจนของอุลตร้าแมนไดนาแทกหน้าเข้าไป จนแหลกละเอียดระเบิดไปในที่สุดครับ
你还记得吗？这个宇宙曾经由混沌统治。
อุลตร้าแมนแห่งความประสาทเสียโทเลเกียเป็นอุลตร้าแมนที่มาจากอาณาจักรเนเวล่า เอ็ม เจ็ดสิบแปด ที่ในอดีตเขาเคยเป็นเพื่อนรักกับทาโร่แต่จิตใจของเขากลับถูกด้านมืดเข้าครอบงำในท้ายที่สุดนั้นเขาต้องเผชิญหน้ากับอุลตร้าแมนเลกะและไม่สามารถต้านทานพลังอันมหาศาลได้จึงพ่ายแพ้อย่างละเอียดไปแต่ในภาค Galaxy Fight The Absolute Conspiracy ที่ตัวอย่างนั้นเราจะได้เห็นโทเลเกียเข้าปะทะกับทาโร่ไม่รู้ว่าเป็นแค่ตัวจริงหรือเป็นวิญญาณเราขอสันนิษฐานก่อนเลยว่าโทเลเกียนั้นอาจจะตายจริงๆจึงเอาโทเลเกียเนี่ยมาใส่ในคลิปนี้ก่อนนะครับที่จริงมันมีอุลตร้าแมนที่ตายแล้วหรือว่ายังไม่ฟื้นคืนชีพมามากมายเลยครับแต่ว่าอันนี้แค่ยกตัวอย่างเท่านั้นถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากให้เราทำอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กับเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เราเนี่ยจะให้ทั้งห้าคนนั้นเนี่ยไปเลียหำหมา <laughs> ไอ้ใครจะกล้าแชร์มึงว่าไอ้สตีน
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะให้คุณมอสไปทดสอบก่อน
เย่ โอ้ย
โอ้โห